กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ทางบ้าน อยู่ทางใกล้ทางไกล คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว บ้านน้อยดอนคอง กับพี่น้องบ้านม่วงใต้ กำลังปล่อยงัวออกไปเลี้ยงพ่อใหญ่เอ็งพี่น้อง ฝูงนี่พ่อใหญ่เอ็งกำลังปล่อย ถึงเวลาออกหาอยู่หากินแล้ว ไป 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 ชีวิตพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาก็ต้องทำหน้าที่ งัวพ่อใหญ่เอ็งก็หลายตัวเติบอยู่นี่ 6 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 เกือบ 30 ถือว่าบ่น้อยคือกันแหละ <coughs> หลายพอประมาณ คันไปยุคสมัยตะกี้ก็ว่ามันหลายเติบเนาะ 30 โตนี่ หาอยู่กินจนหน้ามืดพุ้นละ อันนี้ก็กำลังออกมาอีกพี่น้อง อีกคอกหนึ่งอีก ไปนำกันพุ้นละ ไปกับพ่อใหญ่เอ็งพุ้นละ เคยเลี้ยงอยู่นำกัน ได้เวลาก็ทยอยทยอยออก โอ้ย ซุมนั้นกำลังออกมาจากหมู่บ้าน งัวมันหลายหลายพี่น้อง พี่น้องบ้านใต้ บ้านผมบ่หลายปานนี้ดอก
ไป ไป ไป
นี่คือสิฮ้อนคือเก่าพี่น้อง แนมเบิ่งสภาพข้างบน ขี้เมฆก็พอมีอยู่ มาวน 2-3 มื้อบ่ตก โอ้ย ข้างพุ้นก็กำลังออกมา พอได้เวลาแล้วก็คอกไผคอกมันละ ทำหน้าที่ ไปหาอยู่หากินลูกเอ้ย ได้ส่ำใดก็อย่าว่ากันเด้อ มันบ่มีหญ้า ของหลายก็หลายโพด อยู่ในไฮ่ในนาพุ้น โอ้ย หลายฮ้ายหลายขาด ถอนจนขี้คร้านถอน ถอนมาให้กินได้ก็สิถอนมาอยู่ดอก อยู่ไกลโพด ไปหากินตามธรรมชาติก็แล้วกัน ได้เท่าใดก็อย่าว่ากันเด้อ ตอนนี้เป็นตาฮักเลยเว้ย ตกออกเลย มื้อวานก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย มืดอื้อคืออื้อคือมา บ่มีหยังเกิดขึ้น ตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย สิพาไปเลี้ยงไสอยู่ พ่อใหญ่เอ็งนี่ ไปแล้ว ออดลอดออดลอดไปพุ้นแล้ว ผู้นำทีม หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าใหญ่เลี้ยงงัว แต่กี้มันมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งคือกัน เพิ่นตายไปแล้ว วางแผนแต่ละมื้อแต่ละมื้อที่ว่าสิพาลูกน้องไปเลี้ยงไสหม่องหั้นหม่องนี้ ลาวสิเป็นผู้ออกคำสั่ง อันนี้สิเป็นพ่อใหญ่เอ็งนี่แหละ ไปหม่องพุ้นเด้อ ไปหม่องพี้เด้อ นี่ล่ะ พอมีหญ้าให้งัวได้อยู่ได้กิน นี่มันไกลๆ หม่องพุ้นพี่น้อง มันสิข้ามไปเกาะพุ้นก็มี ยังบ่ได้ไปจักเทื่อ คันไปก็ต้องหาเรือวางแผนกันดีๆ ก็เลยบ่ได้ไปจักเทื่อ คันแม่นมีถนนก็สิดีอยู่ดอก เพิ่นบ่ได้เฮ็ดถนนให้ ก็เลยไปบ่ได้ บ่เป็นหยังดอก เก็บภาพทางพี้ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ว่าสิไปเลี้ยงไสมื้อนี้ ลงทามใกล้ๆ มูลอีกแหละ ช่วงนี้ยังไคอยู่ น้ำบ่ทันได้ขึ้น คันฝนตกลงมานี่น้ำขึ้นหาหม่องเลี้ยงยากอีก นี่คือสิสาหัสสากรรจ์อยู่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเป็นฮ้าย น้ำก็บ่ได้เอามาเด้ เริ่มหิวน้ำแล้ว แย่ เอ้ย อ้วนมาลักกักเลย อ้วนคักอ้วนแน่แต่ว่า บ่แจกหมู่แจกพวกเลย วัยสรุ่น วัยสรุ่น กำลังคะนองเลย มาเลย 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 ตามมา น้ำมูลก็บ่ทันได้ขึ้นพี่น้อง พอดีๆ นี่แหละ โอ้ย มุมฝนบ่เนาะนี่เนาะ ฮะ สิมุมฝนบ่วะ หม่องอยู่หม่องกิน แนมหาหญ้าไว้เนาะพี่น้องเอ้ย พอปานนี้แหละ แต่มื้อนี้ก็คือสิเอาอีกแล้ว ฮ้อนเป็นฮ้าย พี่น้องเอ้ย ตาย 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 โทษแต่เทวดา แม่น <coughs> มนุษย์หูกิน มันทำลายธรรมชาติหมด ต้นไม้ใหญ่บ่มีแล้ว มันสิหาไสบัดนี้ ก็บ่คือเก่าแล้ว ต้นยูคาพากันปลูกกันจังเลย ยังบ่ทันฮู้ว่ามันเฮ็ดให้แล้งอยู่ ไปลูกไป ฮ้อนจั่งใดก็สู้พี่น้อง ชีวิตคนเลี้ยงงัว ฝนสิตกแดดสิออกก็ต้องลุย ไปลูกไป ก็จะแวะหาอยู่หากินแถวๆนี้ นั่น โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> ทางรถบ่ดี ขลุกขลักซะเหลือเกิน ฝนก็บ่ตก โอ้ย เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย หญ้าก็มีพอปานนี้แหละ คันหม่องบ่ให้มันอยู่น่ะ มันอยู่หลายโพดอยู่ในนาแล้ว โอ้ย มีแต่หญ้า หลายฮ้ายหลายขาด น่าสิมาอยู่หม่องเสียหญ้า ให้งัวได้อยู่ได้กิน ให้ควายได้อยู่ได้กินแน่ มันไปอยู่ในไฮ่ในนาบัดนี้ <coughs> บ่ใช่ที่ เอาล่ะพี่น้อง ไปแล้ว นำถนนไปหลายๆ ก็มีหลายโพด ฮ้อนปานใดก็ต้องทนต้องสู้ บ่มีเจ้าของ มันเป็นไปบ่ได้ เฮาคันบ่มีงัวก็เป็นไปบ่ได้ เป็นไปได้อยู่ แต่ลำบาก ยามขาดยามเขินมาก็พอได้ใช้ได้สอยแต่ว่าย้อนอยู่ดอก ขายจักโตหนึ่งก็โอเคไป พ้นการสับสนขัดสนไปหน่อยหนึ่ง ราคางัวก็บ่ทันได้ขึ้นดอก ยังอยู่คือเก่าอยู่ แต่เขาเจ้าก็มาซื้อกันอยู่ดอก เห็นอยู่ โตราคาหมื่นจังซี่ก็ลดลงมาเหลือ 7,000 8,000 บ่ทันได้เต็มราคา <coughs> พ่อใหญ่เอ็งก็สิปล่อยกินแถวๆนี้ต่อ <coughs> กินไปเรื่อยๆ แล้วก็สิลงไปพุ้นละ ลงในหลุมในมูลเลย พ่อใหญ่เอ็งสิบ่ข้ามมูล ข้างนี้มันก็สินำกันออดลอดออดลอดพุ้นแล้ว ฮอดโค้งใส่บ่บัดนี้ มันสิไปไกลอยู่ จากนั้นก็ให้เพิ่นไป ตามเพิ่นบ่ทันดอก ไปไกลโพด เริ่มหิวน้ำแล้วพี่น้อง สิกลับไปกินบ้านละ น้ำก็ได้ มันแดดซะแล้ว แต่ตะกี้หิวน้ำหม่องใดนี่ น้ำในแถวๆนี้กินได้เบิด เอิ้นว่าน้ำมันขัง น้ำมันหง แถวๆนี้กินได้ ซุมื้อนี้แล้วจัด ขนาดผักแว่นนี่อยู่จั่งซี้พี่น้อง บ่พากันกิน บ่กล้ากินนะ มันมีพยาธิ เฮาก็บ่เข้าใจ ผักน้ำที่เกิดอยู่ในน้ำ แต่ตะกี้กินได้ เดี๋ยวนี้บ่กินกันแล้ว จั่งเห็นผักอีฮีนนี่ เกิดอยู่ในนาก็บ่กล้ากิน แปลกมาก จักว่าย้านหยัง ย้านคักย้านแน่ สรุปก็คือมีแต่โรคแต่ภัย กินหยังก็กินยาก ปานนั้นก็บ่วายเป็นโรคคือเก่า แต่ละคนก็ได้ ผู้ลางคนบ่สูบฮอดบุหรี่ บ่กินเหล้า เป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคตับ พิสูจน์ยากคือกันล่ะ ถึงคราวตายมันตายมันก็ตายดอก มื้อนี้ก็คือสิส่ำนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่เอ็งก็สิลงไปพุ้นละ ในหลุมในมูลพุ้น ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งช่องบ้านน้อยดอนคอง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคอง ให้อยู่โดดเดี่ยวเอกา ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน คิดอิหยังคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา อย่าให้ขัดอย่าให้สนเรื่องเงินเรื่องทอง คลิปนี้คือสิมีส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ